สวัสดีครับ มาพบกับแอดมินหนุ่มนะครับผมของทางร้าน ProstarAutoCar88 นะครับ วันนี้มีรถยนต์เข้าใหม่มานำเสนอนะครับ คันนี้เป็น Yaris Ativ 1.2E ปี 2019 นะครับ รถสวยใหม่มือเดียวนะครับผม คันนี้เป็นสีดำนะ ไม่มีชนหนัก ไม่เคยติดแก๊ส ประวัติศูนย์นะครับผม แล้วก็ไมล์แค่ 80,000 80,000 ประมาณ 85,000เนาะอ่ะเดี๋ยวแอดมินพาไปดูรอบคันกันเลยนะครับ รถเพิ่งเข้านะ ตอนนี้ก็ลอกฟิล์มแล้วนะครับ ลอกฟิล์มให้แล้ว ก็เดี๋ยวเปลี่ยนฟิล์มให้ใหม่นะครับ เบิกยางให้ใหม่4เส้นเลยนะครับผม แล้วก็เก็บสีใหม่มารอบคันนะครับผม เก็บสีเนี่ยหมายความว่า รถที่เข้ามานะครับ ทางร้าน เก็บสีให้ใหม่ลูกค้าไม่ต้องทำเพิ่มเนาะ ไม่ใช่ชนหรืออะไรนะครับผม อ่ะ ประมาณนั้นนะครับผม โอเค ไล่มาตั้งแต่ไฟหน้านะครับ ไฟหน้าเดิมจากโรงงานของโตโยต้านะครับผม ทะเบียน 8กล3348 กรุงเทพนะครับ รถใช้ในกรุงเทพนะครับผม โอเค แล้วก็ตัวล้อแม็กเนี่ยมีรอยขูดๆมาเนี่ย เดี๋ยวแอดมินสั่งทำสีให้ใหม่ 4 เส้นเลย พร้อมกับยางใหม่ด้วยเนาะยางใหม่ดูตรงไหนดูตรงนี้นี่ สัปดาห์ที่ 43 ปี 2025 ก็ยางปลายปีปีนี้นะครับ เพิ่งเปลี่ยนเมื่อกี้นะครับ แอดมินเอาไปเปลี่ยนมาให้เนาะ โอเค ไล่มารอบคัน อันนี้ก็ยังไม่มีฟิล์มเนาะ ใสๆแบบนี้เลยนะครับผม หลังคาไม่มีขี้นกยางไม้ยางมะตอยนะครับ ก็คันนี้มีกุญแจมาให้ 2 ดอกเนาะ กุญแจครบ เปิดมาชมภายในไล่มาที่แผงประตูนะครับผม นี่ เบาะหนังเปลี่ยนมาให้ใหม่นะครับ เป็นดำด้ายแดงเนาะโอเค ทุกอย่างใช้งานได้ปกติ เดี๋ยวแอดมินลองสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ นี่ เครื่องยนต์ทำงานแล้วนะรอบเดินนิ่งนะครับผมรอบเบาเดินนิ่งนะ ก็เครื่อง ดีการันตีนะครับ ไมล์ 85,000 เนาะ ไล่มาดูที่โครงสร้างตัวถังด้านหน้านะครับ ฝั่งขวามือนะน็อตตัวนี้ไม่มีไขนะ หมายความว่าฝั่งนี้ไม่มีเบียดไม่มีทำสีมานะครับ โอเค ไล่มาที่ นี่ เม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะครับผม โอเค ประตูหลังฝั่งคนขับนะครับ ฝั่งขวานะน็อตไม่มีการไขนะครับ สติกเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบ หมายความว่าคันนี้ไม่มีชนด้านขวามานะอ่ะ นี่ก็เป็นเบาะหนังใหม่ครับ เบาะดำด้ายแดงพรมของ YarisAtiv เลยพรมแท้จากโรงงานนะครับผม เราเข้ามาดูด้านในนะครับ ก็พวงมาลัยสวยๆนะครับ ไม่ลอกไม่ลายนะ ตัวนี้ก็จะมีบลูทูธให้นะครับ โทรเข้าโทรออกเพิ่มเสียงลดเสียงตรงนี้ หน้าจอเชื่อมต่อบลูทูธ เปิดเสียงได้ปกตินะนี่ อันนี้รถเพิ่งเข้านะครับ เดี๋ยวแอดมินต้องทำความสะอาดให้ใหม่ อันนี้ยังมีคราบกาวอะไรอยู่เลยเนาะ แอดมินขอมารีวิวก่อนนะครับผม โอเค หัวเกียร์นะครับ หัวเกียร์สภาพ ถ้าเห็นไหมเอ่ยนี่ ไม่ลอกไม่ลายนะ ก็พอใช้ได้ครับคันนี้ สวยเลยแหละ น่าใช้แล้วก็ราคาถูกถูกนะครับผม โอเค เล่มรถนะครับ มาที่เอกสารภาษีพรบปี 69 มิยอนะครับผม เล่มรถ ก็ นี่มือเดียวนะอ่ะ แล้วเราก็มาดูหน้า 18 นะครับผม ไม่มีเปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนเกียร์กับสีอะไรทั้งนั้นเนาะมีแต่โอนอย่างเดียวผ่อนเสร็จโอนแค่นั้นเอง แล้วก็สลับป้าย แค่นั้นนะครับ ภาษี เดี๋ยวทางร้านต่อให้นะ ไม่ต้องห่วง ทางนี้จัดการให้นะครับผม โอเค ไฟปกตินะครับ นี่ ก็มีให้นะครับ สภาพเพดานสวยๆ ใสๆ แบบนี้นะครับผม ถ่ายกันสดๆ ไม่มีตัดต่อนะ โอเค ไปดู เบาะที่นั่งแถว 2 นะครับผม ไล่มาที่แผงประตูนะครับ นี่กระจกขึ้นลงได้ปกตินะ ระบบไฟฟ้าทุกอย่างปกติครับ เบาะเปลี่ยนมาให้ใหม่พรมของเดิมจากโรงงานนะครับผม ที่วางแขนอะไรก็ไม่มีรอยไม่มี ความช้ำใดๆนะครับ นี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค ไปดูท้ายรถกันเลยดีกว่า โอเคครับ มาดูด้านท้ายของ YarisAtiv รุ่น E คันนี้นะครับผมก็มีเซ็นเซอร์มาให้ 2 จุดนะครับผมมีถาดท้ายมาให้นะครับ เปิดเข้าไปด้านในนะครับผมก็จะมีชุดเติมลมยางมาให้นะครับ แล้วก็ อย่างหนึ่งที่พลาดไม่ได้เลยนี่ ซีลเดิมโรงงานก็จะสีครีมแบบนี้ หมายความว่าคันนี้ไม่มีชนท้ายหนักนะครับผม ประมาณนั้นนะครับ โอเค เราไปดูช่วงล่างกันนะ ช่วงล่างก็ เดิมๆครับ ไม่ลุยน้ำท่วมไม่อะไรมานะ เดิมๆไม่มีสนิมนะครับผม โอเค มาที่ ประตูหลังฝั่งซ้ายนะครับผม ไล่มาที่กระจกนะครับ ทุกบานเป็นโลโก้ของ Toyota นะ ก็รีวิวเรียวๆแบบนี้นะครับ แผงประตูนะครับผมแผงเดิมสวย ไม่ลอกไม่ลายแบบนี้นะนี่ก็อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานครับคันนี้ โอเค เบาะคนนั่งเดี๋ยวแอดมินเปิดระวังนิดนึงโอเค นะครับแผงประตูเปลี่ยน หนังมาให้ใหม่เนาะ ก็จะใหม่ๆประมาณนี้ครับห้องโดยสารโอเคเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันนะครับ โอเคครับมาพบกับโครงสร้างด้านหน้ากันนะครับผมว่าคันนี้เรียบร้อยประมาณไหนนะครับผมไล่ตั้งแต่ฝากระโปรงนะครับผมมีสติกเกอร์ฝากระโปรงมาให้นะหมายความว่าฝากระโปรงเดิมนะครับ นี่ น็อตฝากระโปรงนะครับ น็อตแก้มขวาน็อตซอกข้างในนะครับมอกทุกอย่างยังอยู่ครบนะทั้งซ้ายและขวาเหมือนกันนะครับ นี่แบบนี้การันตีได้เลยรถเดิมสวยไม่มีชนนะครับเดี๋ยวทางร้านเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกรองแอร์กรองอากาศกรองน้ำมันให้นะครับผม เดี๋ยวแอดมินเปิดราคาเลยนะครับ Toyota Yaris Ativ รุ่น E ปี 2019 สีดำคันนี้นะครับขอทางร้านขอเปิดราคาที่ 299,000 บาทนะครับผมเครดิตดีฟรีดาวน์จัดได้เต็มนะครับลูกค้าซื้อสดสามารถนำรถกลับบ้านได้เลยนะเล่มพร้อม ชุดโอนพร้อมนะครับผม ลูกค้าที่สนใจนะครับเข้ามาดูรถได้ที่ ProstarAutoCar88 นะครับอยู่บางบัวทองนนทบุรีนะมาไม่ถูกโทรหาแอดมินหนุ่มได้เลยนะครับเบอร์หลัง 0842284448 เนาะ โอเค สำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับมีรถสไลด์ส่งฟรีถึงหน้าบ้านมีการไฟแนนซ์ทั่วประเทศนะครับผม แล้วคำถามที่ต่างจังหวัดซื้อได้ไหมซื้อได้ไหมซื้อได้ไหมซื้อได้นะ <laughs> ดูหน้าเพจเลยนะครับผมเพิ่งส่งรถเมื่อวานหาดใหญ่โอเคแล้วพบกันคันหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ